Yes.
เอาละครับก็ต้องการสวัสดีกับท่านทุกท่านนะผมอยู่กับผม xSOROz กันอีกเช่นเคยนะผมตอนนี้เราก็อยู่กับ map One Block อยู่หน้าจอครับผมเราก็อยู่ใน map One Block EP ที่ 5 นั่นเองนะผมก็วันก็จะเห็นว่าเกาะเนี่ยเป็นโดนเปลี่ยนไปเยอะมากนะผมเพราะว่าผมได้จัดการเคลียร์ให้เป็นที่เรียบร้อยนะผม ซึ่งผมรู้สึกว่ามันรกเกินไปไงก็เลยเคลียร์ ให้หมดเลยนะผม โอเคเดี๋ยวเราต้อง วันนี้เราจะมาทำฟาร์มตกปลาละกันนะผมฟาร์มตกปลานั่นเองนะผมเพราะว่า ก็นะ พอดีว่า เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราค่อย เราตั้งเป้าหมายวันนี้ก็คือเราจะทำฟาร์มตกปลาก่อนนั่นแหละ ก็ตอนนี้นะผมเราก็ <laughs> มีแพนด้าเต็มไปหมดนะผม นี่ แล้วก็ตรงนี้ผมได้แบบอันนี้คือผมรอให้หญ้ามันลามนะผมแล้วก็เดี๋ยวเราค่อยเปลี่ยนรูปแบบใหม่ แล้วก็ตรงนี้ก็จะมีนี่ต้นไม้นั่นเองนะครับผมแล้วก็น้องจิ้งจอกนะครับผมนี่ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นต้นไม้นะแต่ว่าผมยังไม่ตัดก่อนนะเพราะว่าตอนนี้คือ มันยังไม่โอเคนะผมเพราะฉะนั้นเดี๋ยววันนี้เราจะมาทำเครื่องปั๊มหิน หรือเปล่า เครื่องปั๊มหินใช่ไหมแต่ว่าเราไม่จำเป็นต้องทำเครื่องปั๊มหินหรอกนะทุกคน เดี๋ยวเราจะทำฟาร์มตกปลากันเลยแล้วกันนะผมซึ่งเดี๋ยวเราจะไปทำที่ด้านบนนะผมเดี๋ยวเราต้องการ ไม้นะผมไม้อย่างแรกนะผมแล้วก็ stick อยู่ไหนอะ stick อ๋อใช่เดี๋ยวผมต้องเผาหินไว้ด้วยนะทุกคนอยู่ไหนละหินโอเคผมต้องเผาหินเอาไว้ก่อนนะ นี่ เผาไปเลยทุกคน แล้วก็ เราก็เก็บเหล็กเอาไว้ด้วยนะผมเหล็กนี่เหล็กแล้วก็ดินเอาออกมานะผม ไม่ได้ต้องการนะผมนี่ แล้วก็เดี๋ยวเราต้องหาใยแมงมุมนะผมใยแมงมุมเรามีหรือเปล่า รู้สึกว่าเราจะไม่มีใยแมงมุมนะทุกคน มีไหม อันแน่ไม่มีจริงด้วยว่ะทุกคน เราต้องเปลี่ยนแผนหรือเปล่าทุกคนเราเปลี่ยนแผนไหมลองเปลี่ยนแผนไหม เอาเป็นว่าเดี๋ยว เราจะทำพื้นที่ให้มันมืดๆนะผมรอ monster เกิดนะผมเดี๋ยว โอเคเผาไปอีกนะผม เดี๋ยวเราต้องรอให้ตัวของ spider นะผมเกิดนั่นเองนะผมเดี๋ยวเราจะเปลี่ยนแผนในการสร้างที่ทึบให้มันไกลนะผมเดี๋ยวเราจะแยกจากตรงนี้แล้วกันหรือว่ายังไงเดีย เราไม่มีหินนะหรือว่าเราทำเครื่องปั๊มหินก่อน รู้เกือบ เราจะทำเครื่องปั๊มหินก่อนดีไหมทุกคน เดี๋ยวเราดูก่อนนะผมอ๋อใช่นี่ ไม่แน่ว่าอีกไม่กี่ EP นะผมจะทำฟาร์มอันนี้นะฟาร์ม skeleton นั่นเองนะผมแต่ตอนเนี้ยผม ต้องการ ตัวของ ลาวาเรามีลาวาหรือเปล่า รู้สึกว่าเราจะมีลาวาอยู่นะทุกคนถ้าผมจำไม่ผิดนี่ไงลาวา แล้วก็ เป็นตัวของ น้ำใช่น้ำนี่น้ำทุกคน โอเคเพราะฉะนั้นนะผมเดี๋ยวเราจะ ดูข้างบนก่อนว่าเราควรเอาอะไรออกไปบ้างนะผม ตอนนี้คือเราต้องการที่ทึบเนาะแบบทึบมากไม่ใช่ตรงนี้นะผมตรงนี้คือบ้านของเราเนาะถ้าเกิดว่า monster เกิดก็คือผมก็จบเลยนะผมเดี๋ยวผมปักท็อตให้นิดนึงแล้วกัน กันแบบ monster เกิดนะ โอเคเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราทำเครื่องปั๊มหินกันเลยนะผม ผมจะทำไว้ตรงไหนดีด้านล่างนี้แล้วกันนะผมเครื่องปั๊มหินเนาะ เราจะต้อง ขุดไว้ตรงนี้ไม่ผมไม่มีบล็อกอะไรที่มันกันไฟเลยนะทุกคน เราไม่มีหินเลยอะเดี๋ยวเราต้องขึ้นขุด ต้องขึ้นไปขุดก่อนนะ ผมไม่ได้เตรียมแผนเอาไว้อะดิทุกคนตอนเมื่อคืนผมเล่นอะผมไม่ได้เตรียมแผนเอาไว้นะ ผมอยากได้ โอ้โหเนี่ย ไบโอมนี้มันรำคาญตรงที่มีน้ำนี่แหละนะผมเราเปลี่ยน ไบโอมใหม่แล้วนะผม ตอนนี้ก็คืออยู่ในไบโอมที่มันมีปราสาทใต้น้ำอ่ะทุกคน นะ แล้วก็เราผ่านไบโอมทะเลทรายมาแล้วด้วยแล้วก็ biome jungle นะผม biome ต่อไปผมก็ไม่รู้ว่าเป็น biome อะไรเนาะ แต่ผมว่าอีกไม่ไกลหรอกผมคิดว่านะ ตอนนี้คือ เราต้องหาหินให้ได้หรือว่าหาบล็อกที่มันกันไฟได้นะผม แต่ผมรู้สึกว่าผมได้แต่บล็อกนี้มานะผม ไม่ยุติธรรมเลย <laughs> โอเคเดี๋ยวผมต้องขุดไปเรื่อยๆนะผมไม่รู้ว่าจะมีหินให้หรือเปล่าแต่ไบโอมนี้น่าจะไม่มีหินนะแต่ผมขอบล็อก อะไรที่มันทำให้แบบ ได้เป็นแร่ไอ้นี่หน่อยแล้วกันนะผม โหย แล้วก็น้ำอีกแล้วโอเคเราขุดออกนะผม นี่ โอเค ผมว่าบล็อกพวกนี้ก็เอาไปทำได้นะโอเคเดี๋ยวผมเอาบล็อกนี้แหละไปทำตัวของบล็อกทำตัวของฟาร์ม ไอ้นี่นะผมนี่เราก็ตั้งไปเลยนะผม ปึ๊บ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  ตรงนี้เป็นแหล่งตั้งน้ำแล้วกันนะผมนี่ ปั๊บ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บนี่ประมาณนี้ แล้วก็ตรงนี้ก็จะตั้งเป็น ลาวานะผมลาวา นี่ โอเคเดี๋ยวเราวางน้ำมันก่อนเลยนะผมวางน้ำนี่วางน้ำไปก่อนเลย เดี๋ยวเราค่อยเปลี่ยนก็ได้นะผมรูปแบบแบบนี้ แต่ว่าเราต้องตั้งลาวาไว้ด้วยนะผมนี่ ประมาณนี้ จริงๆมันก็ใกล้ๆก็ได้นะทุกคน นี่ เดี๋ยวเราเปลี่ยนจากตรงนี้มาเป็นตรงนี้นะผม อ้าวน้ำหายทุกคน ทำไมอ่ะ มันน่าจะกลับหลังนะ เอาน้ำบักว่ะทุกคน โอเคไม่บักละ เดี๋ยวเรามาดูกันนะผม โอเคนี่แหละได้ละทุกคนโอเคเดี๋ยวผมจะไปนั่งฟาร์มตรงนี้นะผมเดี๋ยวเรามาเจอกันอีกทีตอนบล็อกหินเยอะแล้วนะผม โอเคทุกคนตอนนี้เราก็ได้หินมาเยอะพอสมควรนะผมเดี๋ยวเราจะไปทำที่ทึบ ตรงไกลๆหน่อยนะผมเพราะว่าเราไม่อยากให้มันอยู่ใกล้ๆเนาะโอเคเดี๋ยวเราจะเดินขึ้นไปนะผมแล้วก็เราจะต่อออกไปนะผมตรงฝั่งนี้แล้วกันนะผมนี่ ต่อไปเลยนะผมก็ หินเราก็มีเยอะพอสมควรนะผม นี่เราจะต่อออกไปไกลๆเลยนะผมไกลๆแบบไกลโพดเลย นี่ นี่ไปเลยไปเลยนี่ เอาเป็นไกลเท่าที่เราจะทำได้นะผม รู้สึกว่า ตัวของ monster จะไม่เกิดตรง slab นะผม นะ โอเคไม่เป็นไร เดี๋ยวเรามีบล็อกอยู่นิดนึงนะผมเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราตั้งบล็อกแบบ ให้มันมีพื้นที่แบบเยอะหน่อยนะผม นี่ ตั้งไปเลยนะผมเยอะๆ เกิดไม่เกิดเราไม่รู้นะผมแต่ถ้า spider เกิดก็คือโอเคนะผม เพราะว่า รูปแบบของการทำ ฟาร์มอันนี้นะผมรู้สึกว่าต้องใช้ เบ็ดตกปลามันก็ต้องใช้อยู่แล้วแหละ ไอ้ฟาร์มตกปลาอัตโนมัติอะทุกคน มันก็ต้องใช้อยู่แล้วทุกคนโอเค เราได้ประมาณนี้แล้วนะผมเดี๋ยวเรา monster เฮ้ยซอมบี้เกิด เอ๊ะซอมบี้ NPC แต่ผมไม่มีไอ้นี่ว่ะยาทุกคน แต่ไม่เป็นไรช่างอุ้ย3ตัว ผมไม่มีอาหาร โอเคไม่เป็นไร เฮ้ยเกิด3ตัวทุกคนแต่เราไม่มีไอ้นี่นะ เราไม่มียาทุกคนโอ้โหทุกคนเสียดายทุกคนแต่มันช่างมันเถอะนะผมไม่เป็นไร เดี๋ยวเราค่อยรอบหน้าแล้วกันนะผม เราต้อง ตอนนี้มันเช้าแล้วนะผมเดี๋ยวเราจะเตรียมของกันก่อนแล้วกันนะผมอย่างแรกนะผมที่ผมต้องการนั่นก็คือ เป็นหุ่น เชิดนะผมหุ่นเชิด ไอ้หุ่นเขาเรียกว่ามันเรียกว่าอะไรไม่รู้อ่ะหุ่นตั้งอ่ะ นี่ไงได้มาแล้วนะผม แล้วก็อย่างที่สองคือเราต้องการเหล็กเยอะหน่อยนะผมนี่ประมาณนี้ แล้วก็เราจะมาทำเป็น กล่องด้วยนะผมกล่อง โอเคกล่อง แล้วเราก็จะได้ไอตัวนี้มานะผมแล้วก็เราต้องการ ไอ้นี่ด้วยนะผม trapdoor นั่นเอง trapdoor ป่ะอันนี้มันเรียกว่า trapdoor ป่ะ น่าจะใช่นะแล้วก็ตัวแป้นนะผมแป้นผมใช้เป็นแป้นไม้นะผมแล้วก็เราต้องการอะไรอีกอะ เราต้องการ ตัวของ ผมลืมแล้วว่าผมจะใช้อะไรอีก น่าจะมีเท่านี้นะทุกคนเดี๋ยวเราตักน้ำไปก่อนเลยนะผมน่าจะเท่านี้แหละง่ายๆนะผมฟาร์มนี้ผม ไปดูใน YouTube ช่อง YouTube หนึ่งมานะผมเนาะง่ายๆ easy นะผมสไตล์โชเล่ แต่ไม่มีเบ็ดตกปลานี่คืออะไรครับเนี่ย โอเคเดี๋ยวผมจะไปทำฝั่งนู้นแล้วกันนะผมฝั่งของ อันนี้นะผมฟาร์มต้นไม้นะผมเดี๋ยวเราจะไปด้านหน้าต่อกันเลยนะผมนี่ ไปเลยนี่ไปโลดนะผม นี่ประมาณนี้ ไปไกลๆหน่อยนะผมประมาณนี้แล้วกัน ไปเลยโลดไป เราต้องต่อไปเรื่อยๆนะผม เพราะว่าเราต้องเว้นไว้ด้วยนะผมในอนาคตอาจจะ ขยายฟาร์มต้นไม้เยอะกว่านี้นะผมเนาะ นี่ประมาณ ไหนดี เท่านี้ก็น่าจะได้นะทุกคนเดี๋ยวเราทำพื้นที่ฟาร์มตกปลาให้มัน ใหญ่ขึ้นก่อนนะ นี่ ผมบอกเลยว่าผม ฟาร์มนี้นะผมเราต้องใช้ auto click ใช่ auto click นะทุกคน ฟาร์มเนี้ยก็ไปหาโหลดจาก YouTube ได้นะผมประมาณนั้น โอเคเดี๋ยวผมจะทุบตัวของอันนี้ออกก่อนเรียบร้อย ไปเลยหายเลย ฝนตกนะผมฝนตก เสียดายสลับสุดๆนี่เราก็ ต่อทำพื้นที่ไปเลยนะผม นี่ อ่ะเดี๋ยวผมตรงนี้จะตั้งเป็นประตูนะผมประตูแล้วก็ตรงส่วนตรงนี้อ่ะผมลืมไม่เป็นไรผมมีไม้อยู่เดี๋ยวเราคราฟเป็นไอ้นี่ก่อนนะผมคราฟเป็นตัวของ กล่องเอากล่องมาสักหนึ่งอันแล้วกันนะผมกล่องหนึ่งอันแล้วก็เดี๋ยวเราจะ ตั้ง อ้าว โอเคเดี๋ยวผมทำไอ้นี่ก่อน เอาแล้วทำไมรอบนี้ไม่ได้วะทุกคน เห็นเมื่อกี้ได้ทำได้อยู่เลย โอเคนี่ไงได้แล้วทุกคน นี่ เดี๋ยวเราจะต่อบล็อกด้านล่างนะผมไปนี่ประมาณนี้ แล้วก็ทำไงดี นี่มันต่อข้างบนอะ แต่ผมอยากให้มันไปด้านล่างอะ ไม่ได้ด้วย เอาเป็นว่าแบบนี้ดีกว่าทุกคนนี่ผมทำวิธีเดิมก็ได้ ประมาณนี้ แล้วก็เดี๋ยวเอาบล็อกมาก่อนนะผมบล็อกไม้ เยอะๆมาเลย นี่ เดี๋ยวผมจะเอาบล็อกไม้มาก่อนนะผมแล้วก็เราก็จะลงไปด้านล่างนะผม แล้วก็ต่อลงมา โอ้ยแหลกหน่อยนะทุกคน โอเคเพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมจะขึ้นไปเลยนะผม เอาขึ้นดิ ไม่ขึ้นทุกคนมันไม่ขึ้นให้ผม โอเคประมาณนี้แล้วก็เก็บน้ำเลยนะผม เก็บน้ำเก็บน้ำ โอเคเดี๋ยวผมจะต่อสแลบไว้ด้านล่างนะผม นี่ประมาณนี้แล้วกันนะผมแล้วก็เดี๋ยวเราจะลงไปข้างล่างเพื่อต่อสแลบลงมาอีกนะผม เอ้ย ใช่ ผมจะทุบไม้ตรงนี้ออกก่อนนะผมนี่ นี่ประมาณนี้แล้วก็เราจะต่อ นี่ประมาณนี้ ต่อมานะผมนี่เราก็จะได้มานะผมประมาณนี้ แล้วก็ตรงนี้ก็ทุบออกเลยก็ได้นะไม้อะ เพราะมันไม่ได้จำเป็นอะไรละ นี่ ทีนี้เราก็ต่อทำพื้นที่เอานะผม โอเคเดี๋ยวเราทำเท่านี้ก่อนนะผม แล้วก็เราจะต้อง ขุดพวกนี้ออกด้วยนี่ นี่ประมาณนี้นะครับผม เสียดายสแลบว่ะทุกคน เดี๋ยวเราต่อขึ้นไปก่อนนะผม ฮะ เรียบร้อยทุกคน ผมทำผิดนะ โอ้ไม่ทำผิดนี่เรา ไม่ใช่สิ อ๋อใช่ใช่ใช่ถูกแล้วถูกแล้วทุกคน นี่เราก็ทุบอันนี้ออกนะผม ผมทำผิดไงนึกว่าตอนแรกมันนึกว่าผมนึกว่าไอ้นี่ โอ้โหผมว่าผมทำผิดพลาดแล้วทุกคนตอนเนี้ย อ่ะไหนๆก็ลงมาละผมขอกะระยะเลยแล้วกัน นี่ นี่ประมาณนี้ แล้วก็ลงไปอีกนะต้องลงไปอีกแน่เลย โอเค ก็น่าจะตั้งได้นะทุกคน สงสัยเราต้องลงไปอีกนะทุกคน ไม่เป็นไรทุกคนเดี๋ยวเราจะลงไปอีก หนึ่งบล็อกแล้วกัน เดี๋ยว ตั้งที่บล็อกไม้นี่ประมาณนี้ แล้วก็เดี๋ยวเราจะลงไปนะผม เวลาขึ้นมันก็ขึ้นยากหน่อยนะทุกคน นี่ได้ละ โอเค เราก็เก็บน้ำเอาไว้นะผมแล้วก็เราก็ต่อสแลบตรง นี่ได้ละโอเคทุกคนเราสามารถตั้งบล็อกได้แล้วตอนนี้ นี่ โอเค ประมาณนี้ทุกคนแล้วก็เดี๋ยวเราทำพื้นที่ก่อนนะนี่ เดี๋ยวผมจะทำให้มันรอบๆไปเลยนะผมนี่ ประมาณนี้แล้วกัน นี่โอเค ส่วนตรงนี้ก็ทุบออกก่อนนะผมเดี๋ยวเรามาคิดอีกทีนะผมว่าเราจะตั้งอะไร ผมจะขึ้นไปข้างบนยังไงเดีย ต้องต่อบล็อกอีกแล้วสินะ ได้ โอเคไม่เป็นไรทุกคนเดี๋ยวเราค่อยว่ากัน เดี๋ยวเราจะต่อขึ้นมาประมาณ นี้แล้วก็ตั้งกล่องนะผมตั้งกล่องหันมาทางนี้นะผม แล้วก็ทีนี้เราก็จะขุดตรงนี้ออกนะผมนี่แล้วก็เราจะใช้เป็นตัวของ hopper นะครับผมนี่แล้วก็หลังจากนั้นเราก็จะใช้เป็นตัวของ นี่รั้วด้วยนะผมใช่เราลืมรั้วนั่นเองนะผม เอ๊ะเราจะทำตรงนี้เหรอ โอเคตรงนี้ก็ตรงนี้นะผมไม่เป็นไรเดี๋ยวเราค่อยขยายออกไปอีกนะผม นี่ประมาณนี้แล้วกันเราออกขยายออกเพราะว่าเราตั้งโมเดลผิดแล้วเราไปตั้งตรงนั้นแล้วผมไม่เป็นไรผมขี้เกียจละเอาเป็นว่าผมขี้เกียจนั่นแหละ ทีนี้ตรงนี้นะผมเราก็ปิดไปส่วนตรงนี้นะผมเราก็ต้องต่อบล็อกขึ้นมาอีกนะผมนี่ เราต้องต่อบล็อกขึ้นมานะผมประมาณ นิดนึงนะผม นี่ตรงนี้ก็ตั้งเอาไว้นะผมเดี๋ยวผมจะตรงนี้ก็ตั้งบล็อกขึ้นมา1บล็อกนะผมแล้วก็ เราจะวางตัวของ หุ่นนะผมหุ่น เชิด ความสูงมันประมาณนี้มันได้หรือเปล่านะ ไอ้หุ่นนะ หรือมันต้องเทียบกับบล็อกหรือเปล่าผมไม่มั่นใจ น่าจะเทียบกับบล็อกนี้นะ หรือเปล่า ไม่สิ เพราะความห่างตรงนี้มันก็1บล็อกใช่ปะล่ะ ใช่มันห่าง1บล็อกเองนะผม โอเคเราก็วางตัวหุ่นไว้ตรงนี้นะผม แล้วก็วาง slab วางน้ำก่อนนะผมวางน้ำนี่ วางน้ำไว้ตรงนี้ นี่รูปร่างเริ่มมาแล้วทุกคน ทีนี้เราก็ต้องวาง trapdoor ไว้ด้วยนะผม trapdoor ไว้แบบ อ๋อเราต้องขึ้นมาอีก1บล็อก นะผมแล้วก็วาง trapdoor ไว้ตรงนี้ แล้วก็วางตัวของแป้นนะผม ไว้ตรงนี้แค่นี้ก็ได้นะผมนี่ประมาณนี้เลยแต่ว่าเราไม่มีเบ็ดตกปลานั่นเองนะผมไม่เป็นไรเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะ ทำ ตัวของ เขาเรียกว่าขยายพื้นที่ก่อนแล้วกันนะผมขยายพื้นที่นะผมขยายพื้นที่ให้มันแบบดูดีขึ้นอะไรประมาณนั้นแหละ เราจะต้องขุดตรงนี้ออกไปก่อนนะผมนี่ ไม่เป็นไรนะผมตรงนี้ก็คือเราสามารถขุดได้นะผมเดี๋ยวข้างล่างเดี๋ยวเราค่อยไปตกแต่งเอา นี่ประมาณนี้ โอ้โอ้โอ้ นี่ เสียดายเลยไม่มีแบบ ตัวของใยแมงมุมนะ ที่จริงเราสบายขึ้นอะไรประมาณนั้นแหละ ตรงนี้เราก็ทำไปด้วย เดี๋ยวเราค่อยทำเป็นพื้นที่แบบบ้านอะไรแบบนี้ส่วนตัวอะไรแบบนี้แหละทุกคน อ่ะเดี๋ยวผมต้องรอให้มันกลางคืนนะทุกคนถึงจะรอให้ monster มันเกิดนะผม นี่ ตอนนี้มันยังแบบฝนตกนะผมทำให้ไม่ค่อยแบบไอ้นี่ เดี๋ยวเราจะเอาตัวของ พวกถ่านพวกไฟนะผมไฟ เดี๋ยวผมจะเอาบล็อกอะไรไปทำแบบตกแต่งบ้านดีทุกคน เดี๋ยวค่อยว่ากันดีกว่านะผมนี่เราเอาไม้ดำไปด้วยเผื่อได้ตกแต่ง แล้วก็เราต้องการ ถ่าน มานิดหน่อยโอเค แล้วก็ ครับ นี่ ท็อตมานะผม เราตั้งด้านล่างด้านล่างก่อนนะผม นี่เราตั้งประมาณนึงแล้วกันนะผมเพื่อกัน monster เกิดนั่นเองนะผม ประมาณนี้เดี๋ยวเราจะขึ้นไปด้านบนกันนะผมนี่ ปักตรงนี้ด้วยเอาให้ทั่วเลยทุกคน ส่วนตรงนี้คงไม่เป็นไรหรอกเนาะทุกคน นี่เราปักไปเลย โอเค เดี๋ยวเราจะทำตัวของ เขาเรียกอะไรอ่ะอ๋อไม่ต้องทำแล้วนี่หว่า โอเค เดี๋ยวเราต่อขึ้นไปนะผมประมาณนี้ ทำเหมือนเป็นสถานที่บ้านอะไรแบบนี้ ทำไม่ได้สิเพราะเราไม่มีหินนะทุกคน ก็ คลิปนี้ก็เรามาทำแค่ฟาร์มตกปลาเท่านั้นนะผมเนาะก็อาจจะ คลิปนี้อาจจะดูแบบ ไม่น่าสนุกเท่าไหร่นะผมแต่ว่าเป็นอะไรอย่างหนึ่งที่ผมอยากจะทำฟาร์มพวกฟาร์มตกปลาอัตโนมัติมานานแล้วนะผมแต่ไม่เคยได้ทำนะผมนี่เป็นครั้งแรกนะผมที่ผมทำฟาร์ม แล้วก็สำเร็จด้วยนะผมก็เดี๋ยวคลิปหน้าจะเป็น จะทำอะไรต่อนั้นก็ไว้เจอได้ติดตามกันต่อไปนะผมสำหรับวันนี้ บ๊ายบายนะผมไว้เจอกันสัปดาห์หน้านะผม